สวัสดีครับผม พบกันกับผมพินิจ.พระเครื่องนะครับเนาะ วันนี้เราก็จะ มา ดูกันเนาะครับว่าที่เขาบอกว่า มวลสารในพระสมเด็จ เขาดูกันยังไงมันมีอะไรนะครับเนาะ ถ้าเป็นเนื้อขาวเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นว่า ในพระสมเด็จนั้นมีมวลสารกระจายไปทั้งองค์ แต่วันนี้ ผมมีสมเด็จเนื้อแดง ก็เห็นมวลสารค่อนข้างเยอะ ก็จะเอามาแบ่งมาแชร์ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชื่นชอบในพระสมเด็จได้ชมได้ดูกันเนาะครับว่า ในพระสมเด็จมีมวลสารอะไรบ้างยังไง นะครับผม เราก็มาดูไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ว่าในพระสมเด็จที่เราเห็นกัน ส่วนมากเราเจอเนื้อขาวเราก็จะไม่เจอมวลสาร แต่พอเรามาเจอเนื้อแดง เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆเต็มในองค์พระเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมเนาะครับเนาะ มวลสารนี่ก็ผมก็อธิบายไม่ถูกว่า เขาเรียกว่าอะไรบ้างเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าก็แบ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูชมก็ใช้วิจารณญาณ แยกแยะกันเนาะครับเนาะว่า เอาตามความเข้าใจเนาะครับเนาะผมว่า ในเนื้อขาวก็มวลสารก็น่าจะกระจัดกระจายเต็มองค์แบบนี้แหละครับ นี่ครับเราดูได้จาก ด้านขอบข้างครับ นี่ก็เป็นมวลสาร ขอบข้างนี่ก็จะมีเม็ดใหญ่ๆเคืองๆกระจายเต็มองค์พระเนาะครับเนาะ นี่ก็คือมวลสารต่างๆ แต่อธิบายไม่ถูกว่า มวลสารในพระสมเด็จนี่เขามีอะไรบ้าง นี่ครับ ในพระเนื้อขาวก็มีครับแต่เรามองไม่เห็น ก็เลยทำให้เราคิดว่าเป็นแค่พระเนื้อผง สมเด็จธรรมดาทั่วๆไป เขาบอกว่ามีมวลสารมวลสารก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเราได้เห็นองค์นี้นี่ครับ นี่คือมวลสารในพระสมเด็จ นี่ครับมีอยู่ทั่วองค์ ในความคิดของผมก็ เนื้อขาวก็มีแบบนี้แหละครับแต่ว่าเราไม่เห็นเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดเทาๆ มีกระจัดกระจายไปทั่วองค์พระ แต่หลายท่านก็อาจจะถามว่า ดูแล้วไม่เห็นมีมวลสาร เก่ามวลพระแตกหัก ก้อนเนื้อผงพุทธคุณ พระสมเด็จนี่ก็ ถ้าเป็นยุคแรกๆนะครับนะ เขาจะไม่มีมวลสารก้อนเนื้อผงพุทธคุณ เพราะว่า ถ้าเป็นพระยุคแรกๆนี้เขาจะ ยังไม่มี พระ สมเด็จเก่าๆมาผสมมาปนเนาะครับเนาะ การดูพระสมเด็จบางครั้งเราก็จะต้องแยกแยะว่า ถ้าเป็นพระยุคแรกๆยุคเก่าๆจะยังไม่มีก้อนเนื้อผงพุทธคุณ นั่นก็ให้เราเข้าใจว่าเป็นพระ ยุคต้นๆยุคแรกๆอย่างพระองค์นี้ก็ เท่าที่ได้ข้อมูลมาเขาก็ เรียกว่าเนื้อแดงกวนอูพระสมเด็จ วัดพระแก้ววังหน้า นี่ครับ ดูไปก็แยกแยะใช้วิจารณญาณในการ รับดูรับชมเนี่ยเนาะครับเนาะ